มันมาเกี่ยวพันกันเนี่ยมันจะเกิดการสมยอมกันทางการเมืองมันเป็นความผิดพลาดของพรรคก้าวไกลเองที่คุณพิธาลุกขึ้นมากลางสภาวันนั้น
ธรรมนูญ
จะเดินหน้าแก้112
มันเป็นการใช้นิติสงครามเล่นงานพรรคก้าวไกลเล่นงานสสของพรรคก้าวไกลอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าคุณอัครเดชมองประเด็นนี้ยังไง
คือผมมองงี้ครับมันไม่ใช่นิติสงครามนะครับอันนี้มันเป็นเรื่องนิติธรรมนิติรัฐนะครับที่ผมบอกว่าหลักเกณฑ์ในการที่จะ ตรวจสอบถ่วงดุลกันระหว่างฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลเนี่ยมันจะต้องมีการแยกออกจากกันโดยชัดเจนนะครับถ้ามันมาเกี่ยวพันกันเนี่ยมันจะเกิดการสมยอมกันทางการเมืองอันนี้ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนก็จะไม่มีคนมาตรวจสอบรัฐบาลครับเราต้องมองถึงอนาคตข้างหน้าด้วยหรือคือเราจะมามองแค่พรรคก้าวไกลพรรคเดียวเราต้องมองว่าถ้าพรรคก้าวไกลทำอย่างนี้ได้อนาคตเกิดมีพรรคการเมืองอื่นทำอย่างนี้บ้างนะครับก็มีการไปฝากไว้ฝากเลี้ยงไว้แล้วถึงเวลามาพอเลือกตั้งเสร็จก็เอาคนของตัวเองย้ายไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วอีกฝั่งหนึ่ง
แสดงว่าดูเกมแล้วมั่นใจแล้วเลือกตั้งครั้งหน้าหมออ๋องกลับมาอยู่กับก้าวไกลแน่ๆ
คือผมว่าถ้าเขากลับมาอยู่กับก้าวไกลเนี่ยผมว่าสังคมก็ยิ่งรับไม่ได้นะก็แสดงว่าสิ่งที่คุณคิดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สังคมคิดทุกวันนี้คือเป็นสิ่งที่คุณทำอยู่
ก็คือฝากเลี้ยงไว้จริงๆวันนี้คุณอาจจะบอกว่ามันไกลไปที่จะพูดนะแต่ถ้าถึงเวลาวันนั้นมันก็พิสูจน์
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ ครับถ้าคุณกลับมานี่ความชอบธรรมที่คุณจะมาเป็นนักการเมืองนี่มันหายไปเลย
ว่าที่คนตั้งข้อสังเกตมันเรื่องจริง
นะครับ
ถ้าคนตั้งคำถามว่าตอนวิปรัฐบาลตั้งรัฐบาลกันน่ะก็ใช้เทคนิคใช้รัฐธรรมนูญ ใช้ช่องว่างเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์เหมือนกันอย่างที่มีหลายบางคนใช้คำพูดว่าหน้าด้านมาก็ต้องหน้าด้านกลับคุณอัครเดชมองยังไงครับ
คือผมว่ามันเป็นความเข้าใจผิดนะคือจริงๆแล้วเนี่ยการที่พรรคก้าวไกลเนี่ยไม่ได้เป็นรัฐบาลเนี่ยผมคิดว่าเป็นส่วนที่พรรคก้าวไกลผิดพลาดเอง เพราะว่าวันนั้นเนี่ยนะครับถ้าทุกท่านไปรีเทปดูได้นะครับพรรคก้าวไกลเนี่ยคุณชาดาไทเศษนะครับแล้วคุณอนุทินด้วยพรรคภูมิใจไทยเนี่ยอภิปรายในสภาชัดเจนเลย ว่าถ้าคุณถอยมาตรา112นะครับพรรคภูมิใจไทยที่มี71เสียงเนี่ยจะโหวตให้กับคุณพิธาเป็นนายกเพราะวันนั้นเนี่ยคุณพิธาเนี่ยขาดเสียงในรัฐสภาอยู่แค่ประมาณ66เสียงแค่นั้นเองถ้าได้66เสียงปุ๊บคุณพิธาจะได้เป็นนายกนะครับคุณชาดาเนี่ยอภิปรายชัดเจนเลยนะครับคุณอนุทินนั่งอยู่ด้วยแล้วผมก็นั่งอยู่ใกล้ๆด้วยนะครับผมยังตกใจเลยว่าอภิปรายอย่างนี้เกิดก้าวไกลเอานี่เป็นนายกเลยนะผมก็ยังลุ้นกันอยู่นะครับก็ว่าเขาจะตอบตกลงหรือไม่ตกลงไง ถ้าพรรคก้าวไกลวันนั้นเนี่ยคุณพิธาเนี่ยตอบรับคุณชาดาข้อเสนอของพรรคภูมิใจไทยว่าให้หยุดแก้112นะครับซึ่งไปแตะต้องสถาบันหลักของชาติเนี่ยแล้วมาทำ300นโยบายที่มาหาเสียงไว้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยโดยไม่ต้องไปยุ่ง112เนี่ยนะครับวันนั้นคุณพิธาได้เป็นนายกไปแล้วนะครับก็ตอบรับเลยนะครับหลายคนก็บอกว่าเอ้ยไม่จริงหรอก ที่ภูมิใจไทยจะพูดจริงผมบอกนี่นั่นมันสภาปาหี่แล้วถ้ามันเชื่อถือไม่ได้นี่มันสภาผู้แทนราษฎร
เพราะถ้าเขาปลดล็อกตรงนี้ได้คุณอัครเดชก็คิดว่าภูมิใจไทยก็โหวตให้ตามที่เขาประกาศเหมือนกัน
บทแน่นอนฮะบทแน่นอนบทแน่นอนเพราะว่าผมก็ถามแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ถามคนของพรรคภูมิใจไทยนะผู้บริหารพรรคภูมิใจไทยแล้วเกิดเขาเอาก็ให้ นะครับเขาบอกเอาให้
ก็ปิดสวิตช์สวไปเลย 375 376 ไปเลย
ก็ปิดสวิตช์สวไปเลยใช่เขาเอาก็ให้เขาเป็นรัฐบาลไปเขาก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะบริหารประเทศตามที่หาเสียงได้หรือไม่
เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ไม่สามารถเอามาเทียบกันได้ว่าก้าวไกลไม่ได้เป็นรัฐบาลก็เพราะอีกฝ่ายหนึ่งใช้กลเกม
ใช่ครับ ถูกต้องฮะ
เทคนิคในทางรัฐธรรมนูญ
มันเป็นความผิดพลาดของพรรคก้าวไกลเองที่คุณพิธาลุกขึ้นมากลางสภาวันนั้นในการประชุมเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งแรกเลยว่า
ครับ
จะเดินหน้าแก้112ฉะนั้นเสียงที่เขาจะได้จากภูมิใจไทยไปสนับสนุนเพื่อโหวตให้เป็นนายกรัฐมนตรีมันจึงหายไป ฉะนั้นอันนี้คือจะมาบอกว่าใช้กลไกใช้อะไรเนี่ยผมคิดว่าเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องฮะเพราะว่าผมอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย
ครับแจ้งคุณผู้ชมก่อนว่าจริงๆวันนี้เราก็มีนัดหมายตัวแทนของพรรคก้าวไกลเอาไว้นะจะได้เข้ามาแลกเปลี่ยนกันในรายการแต่ว่า
ครับ ครับ
ล่าสุดเนี่ยเหมือนทางก้าวไกลจะอยากสงวนท่าทีเอาไว้นิดนึงนะครับแต่ว่าเมื่อวานผมก็คุยกับคุณชัยธวัฒน์ไปแล้วคุณผู้ชมย้อนไปดูเทปได้จะได้มีข้อมูลทั้งสองฝ่ายนะว่าในมุมของพรรคก้าวไกลคุณชัยธวัฒน์อธิบายอย่างไรการขับหมออ๋องมันเป็นเหตุผลความจำเป็นอย่างไรวันนี้ฟังในมุมของคุณอัครเดชในฐานะตัวแทนของวิปรัฐบาลที่ถึงขั้นว่าจะยื่นให้ศาลตรวจสอบยื่นให้ปปช.ด้วยใช่ไหมเรื่องจริยธรรม
ครับ ครับ ครับเป็นเรื่องจริยธรรมเป็นเรื่องของปปช.ครับ
แต่เดี๋ยวดูขั้นตอนวิธีการนิดนึงให้อาจารย์ชูศักดิ์ไปไล่เลียงทำการบ้านอยู่อ่ะจบ
ครับ